โอ้ยเงิน ออกสองขั้นนี่ละ ซื้อประตูขั้นหรือขั้นไหนเป็นเนี่ยซื้อเนี่ยออกเนี่ยจำไว้แล้วเขียนเป็นประตูขั้นเด้อผู้ใดมักเนี่ยหมดนั่นอาตมาโมโหเลย เขียนประตูขั้นเลยทายเอาทายเอาเนี่ยวันนั้นที่ย้ายจากที่นี่นั่นละ มัดสุขั้นน่ะทายลงไปเป็นเด็ดขาด บอกนักข่าวด้วยบอกยูทูบด้วย อยู่ในหันแหละจะมึงยังมาข่าวกูเนาะกูอยู่จักเดาไปซื้อมันมาออกอีกมันจะไล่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 กันออกเป็นลำดับลำดับเลย จะบอกให้
ตรงนี้หลวงปู่บอกว่าให้มาดูทะเบียนรถที่จะขนย้ายนะครับช่วยขนย้าย นะครับ นี่รถขนย้ายนะครับสัมภาระสิ่งของต่างๆนะครับ ปู่บอกว่าให้ดูทะเบียนรถนะครับ สำหรับคันนี้ก็9305นะครับ9305นะครับเราไปดูอีกคันหนึ่งนะครับข้างหน้า นี่ก็สัมภาระเต็มรถนะครับ อันนี้เป็นรถของหลวงปู่นะครับ อันนี้เป็นรถของหลวงปู่ครับ ทะเบียนรถครับส่องทะเบียนรถ 3 คันแล้วนะครับ นี่อีก2 คันข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะไปส่องดูนะครับ ใกล้สิได้เวลาออกแล้วครับ ใกล้สิได้เวลาเคลื่อนย้ายแล้วนะครับปู่เพิ่นสิย้ายไปอยู่ ทางจังหวัดอุดรเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากไปกราบเพิ่นอยากไป เยี่ยมยามเพิ่นจะไปทางจังหวัดอุดรนะครับ ส่วนพิกัดเดี๋ยวสิบอกอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ทะเบียนรถ ขนสัมภาระนะครับ นี่ก็เป็นทะเบียนรถนะครับขนสัมภาระ ปู่เพิ่นว่าไปเบิ่งเอารถทะเบียนขนสัมภาระล่ะคันใดคันหนึ่งล่ะว่าซั่น นะครับ ผมก็เลยมาส่องให้พี่น้องนะครับ น็อต มาหาเพิ่นไหม
คันไหนนี่ ขึ้นไปกับตำรวจ แต่ผมนี่ขึ้นกับตำรวจเลย ไป
เป็นห้องลูกศิษย์นะครับ ครับหลวงปู่เพิ่นก็ออกพ้นจากวัดนะครับ ไปนะครับ พี่น้องเบิ่งไว้เด้อทะเบียนรถนะครับแต่ละคัน คันนี้2871นะครับ คันนี้ก็2398นะครับ
รับไป
อันนี้ก็5648อันนี้ก็9305ครับ คันสุดท้ายที่บรรทุกพระพุทธรูปกับอาจารย์เพื่อนนี่ทะเบียน1764ครับ1764นะครับ ไปแล้วครับเพิ่นสิไปอยู่ทางจังหวัดอุดรนะครับ หม่องนี้เขาเจ้าบ่ให้อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า ครับพี่น้อง หลวงปู่เพิ่นก็ย้ายอีหลีนะครับย้ายไปนะครับ ข้างหน้าก็สิเป็นรถที่ขนสัมภาระต่างๆเข้าของนะครับช่องของเฮาช่องเดียวนะครับ ที่ได้มานะครับ ก็คงสิเกาะติดนะครับติดตามเพิ่นไป ว่าเพิ่นสิได้ไปอยู่หม่องใดนะครับ โชคดีที่มื้อนี้ผมเอารถกระบะมานะครับ ก็มีลางสังหรณ์อยู่จังใดจังหนึ่งนะครับเอารถกระบะมา แม่นรถเก๋งมาก็สิตามบ่ค่อยได้นะครับ ก็ญาติพี่น้องก็ยืนให้นะครับคิดฮอดเพิ่นนะครับยืนโบกมือยืนให้ยืนมายืน นบยืนไหวน้ำขังหนทางนะครับ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นมีความผิดอีหยังเนาะเพิ่นก็ถามเจ้าของอยู่ว่าผิดอีหยังว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับ เราย้อนกลับมาดูที่วัดถ้ำจันครูภูหินต่างนะครับ มีแต่ความเงียบสงบนะครับ ไม่มีผู้คนไม่มี รถ ศิษยานุศิษย์มาจอดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนก็จากไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าวันไหนจะหวนกลับมาอีก มีแต่ความว่างเปล่านะครับ วังเวงวังเวงยังไงไม่รู้ เงียบ นะครับ ไม่มีสักคนเลย นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบ ตอนที่ปู่ได้ เดินทางออกจากวัดไปแล้ว ผมได้ย้อนกลับมาดูที่วัดนะครับ มีแต่ความเงียบนะครับว่างเปล่า วังเวงวังเวงยังไงไม่รู้นะพี่น้องเนาะ ก็เก็บภาพไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับนี่ก็เป็นหินนะครับ ก้อนหินใหญ่ๆข้างทางที่ เราจะขึ้นไป บน ที่วัดนะครับ มองดูเส้นทางแล้วเมื่อ ขบวน ลับตาไปแล้วก็มีแต่ความว่างเปล่านะครับ ก็ลองนำตัวเลขทิ้งทวนไปพิจารณาดูนะครับเผื่อเป็นโชค